สวัสดีครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาทั้งโซนบ้านหนองสว่างตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงอุดรครับ มาครับอาจารย์ทุ่นครับ ผมใส่เจ้าบิ๊กกิ้วไว้นี่ครับนี่ มีนกเสียงน้อยกูกเดียวเฮ็ดดีดีครับเสียงห้องหอง มีขัดพร้อมคารมสุดยอดครับเพิ่นนี่ไข่เติบ ส่วนอาจารย์ทุ่นนั่นคือจังไดบุมาน้ำผมมือนี่พูนขี่รถขึ้นเทิงพุ่นครับ เสียงคู่ใส่กันครับเสียงคู่ใส่กัน 3-4 สุดแล้วก็เงียบครับเดินถึง2ตัว เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับนี่แหละใส่ไว้ต้นเสียกซื้อนี่แหละ นี่ครับผมใส่ไว้เทิงนี้ เรียบร้อยครับ กับเจ้าบิ๊กกิ๋วครับผม นี่ เดี๋ยวลงมาให้เบิ้งครับ นี่ครับผม เอาลงมาเรียบร้อยครับผมโอ้นกเฮ็ดดีๆเสียงน้อยๆห้องๆคาล่มพร้อมครับกุกเดียว เอาก็ที่บ่ได้ตั้งกล้องตั้งหยังเนาะพี่น้อง บ่มีงบคือเพิ่นเอาแบบนี้ละบัตรถือก็จังไปเอาครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตปลดนกก่อนครับโอ้ยดินครับ อ่ะ ครับ ปลดออกมาเรียบร้อยครับ เอาแต้มแรกครับมือแรงเดี๋ยวสรุปแต้มอีกเท่นึง อาจารย์ทุ่นจักไปทางใดสายแห้วคือจังใดบุมาน้ำผมมือนี่ เอาบ่กิ้ว เอาบ่ลูก เอาละเดี๋ยวไม่ต่อไปครับ นี่ครับมาหาแล้วครับนี่
ครับสวัสดีครับสายแห้วครับมื้อนี้เอาเจ้าสายล่ามาครับ จัดให้ครับแต้มหนึ่งครับ
ได้แล้วบ่
ได้แล้วครับ ได้
เฮ้ยคือสิบ่ได้ผูกแขนให้ซะบ่บัดนี้
โอ้ยเจ้าสายล่ามาเนาะสายล่าสองครับ
โอ้ บ่แม่นสายแห้ว
สายล่าหนึ่งอยู่น้ำท่านร่องนี่สายล่าสอง
บ่ใส่ล่ะ
นั่นเขาเลยจัด
ของพญทูลได้1แต้ม เอาสรุปแล้วว่า
เจ้าสายล่าสอง
ได้ผู้ละแต้มครับนี่ เดี๋ยวรุ่นมือแรงอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อที่ได้ผูกแขนให้พญทูลอยู่ ที่ได้เศร้าเป็นสายแห้วแล้วบุเดี๋ยวเบิ้งสวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องไม่สามครับ ย้ายมาฟังทางตีนบ้าน หนองสว่างครับใส่ทั้งนี้ นี่ถนนใกล้ๆอาจารย์ทุ่นนั่นครับอยู่เถียงนั่น นกเสียงกลางตัวอยู่นี่เฮ็ดดีดีครับ มีขัดเสียงกลางกูกเดียวบินเข้าร่วมเจ้าบิ๊กกิ้วครับผมใส่กุกคุ้นนั่น เข้าไปคู่ใส่กัน 2-3 ยกมิดครับเดี๋ยวนี้มิดทั้งคู่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับผม นี่ พี่น้องใส่ซื้อนี่ครับเรียบร้อยครับผม นั่น ดินตับๆอยู่นี่ครับ นั่นครับนั่นดินอยู่นั่น เดี๋ยวลงไม้เบิ้งครับผม เอาครับนี่แต้ม2ครับผม
สองคนนี่
แต้ม2ไม้3ของเจ้าบิ๊กกิ้วครับ นะอาจารย์ทุ่นสิปลดให้ครับมื้อนี้
ไปแล้วครับ
เอา2แต้มครับผมเดี๋ยวล่อไม่ต่อไปสรุปคลิปมือแรงครับเอาครับผม สิพากันด้วยเมื่อแล้วครับพี่น้อง
ครับกลับบ้านแล้วครับบ้านนี้ แต้มร่วมครับแต้มร่วม
เป็นยังไง
อันนี้บิ๊กเกียว อันนี้สายล่า
บิ๊กกิ๋ว
2 แต้ม
2 แต้มครับ ของอาจารย์ทุนสายล่า2 1แต้มครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
ครับ ไปครับตัดต่อ
ใส่รองหนทางนี่แหละพี่น้องเนี่ยรถกระแลนอยู่นี่แหละครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับสวัสดีครับครับผม ย้ายไม้สองมาใส่ไว้ฝากดอนนี่ครับเจ้าเพชรน้องลาด จักเพิ่นคู่ใส่หยังครับบ่มีเสียงตอบเสียงโต้เพิ่นคู่อยู่ยกเดียวแล้วก็เงียบมิดอิงติ่งเลยครับใส่ไว้ต้นบักตูมกา โอ้ไปเบิ่งน้ำกันก่อนครับ นี่แต้มแรกเพิ่นครับ โอ้ เสียงเรียกขึ้นแล้วครับคำหนึ่งมาหัน โอ้ยเรียบร้อยแล้วครับ คือบ่มีเสียงตอบเสียงหยังบู้นี่ครับ นี่ ใส่ไปต้นบักตูมกานี่ครับ นั่นนั่นดินตับตับอยู่นี่ครับ เอาแต้มสองมาแล้วครับไม่สองเดียวลงไม้เบิ้งครับผม เอานี่ครับแต้มสองครับ เข้ามาเงียบๆบ่ปากบ่เว้าครับ ที่โดดเหยียบเลยตัวผมว่า เอา นี่แต้มแรกครับ แต้มแรกอยู่ในถุง แต้มสองเดี๋ยว ขอเวลาปลดนกใส่ถุงเขียวกันเด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง สองไม้สองแต้มแล้วครับกับเจ้าเพชรหนองลาดครับมือนี้ เดี๋ยวย้ายมาอีกก่อนครับผม สองแต้มแล้วครับ